เตรียมตำมะละกอจ้า ผงชูรสมาให้ หนูว่าเอาวะพ่อวะ
หืม
หนูพ่อวะ
เดี๋ยวรอแห้งหน่อยว่า
มักนาวมีแล้ววะ มักนาว
หนู
ยังไง
หนู เออตรงไหน แม่ลงห่าง
ย่างหนูนาพี่น้องอู้น่าทานมากๆเลยน่าทาน
ว่าบ่บ่รีโมทนะเพราะว่าไปเฮ็ดรีโมท
ว้าว ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
แม่นตัวรีโมทตัวเฮ็ด บ่ที่โตซื้อเลยนะเพราะเฮาเฮาอันน่ะเฮาก็บ่ทันได้ขายแต่เขาว่าเขาไปเฮ็ด
น่าทานมากๆเลย
เขา
ตำมะละกอต่อพี่น้อง เห็นออกแล้วนวดประเดี๋ยวอะ
อ๋อกุญแจเท่าไหร่สามสิบเท่าไหร่
เอา ตำบักหุ่งกับย่างหนูนา แกเข้ากันขนาดละ คนมาเนี่ย สุดยอดเลยแหละ โอ้เป็นตาแซ่บแต่บัดนี่มะเขือใหม่ๆมากินกับ มะเขือใหม่ๆมากินกับ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ